สวัสดีครับทุกท่านมาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะ ก่อนที่จะเริ่มงานนะทุกท่าน ก่อนที่จะไปลุยงานเดี๋ยวเดี๋ยว ทำคลิปอธิบายนะครับ เอ๊ะ ไม่ฝนบ่ ฝนตกทุกท่าน ฝนตกปรอยๆ ซะงั้น เออฝนตกเฉยเลย อ้าว โอ้หลายเม็ดเลยเฮ้ย อ้าวฝนตกพี่น้อง ฝนตกเฉยเลย <laughs> เมื่อกี้ไม่ตกพอออกมาทำคลิปเลยตกเลยฝนตกแดดออก อ่ะก็ มี FC นะหลายคนนะทุกท่าน นะครับมี FC หลายท่านนะครับก็คอมเมนต์มานะฮะต่างๆนานานะครับผมก็ ได้อ่านนะครับและหลายๆคนเนี่ย เอ่อบางส่วนนะบางบางท่าน นะ เออบางท่านก็เป็นห่วงนะท่าน นะครับบางท่านก็เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงเรื่อง หน้าต่างนะท่าน ฝนตกนะท่าน เป็นห่วงเรื่องหน้าต่าง นะหน้าต่างของป้านงเนี่ย มันจะเปิดนอนไม่ได้นะเดี๋ยวมีคนปีนเข้า เนี่ย FC เป็นห่วง นะเป็นห่วงกลัวป้านงจะมีคนปีนเข้า คืออันนี้ต้องบอก บอกก่อนเลยนะท่านว่าบ้านป้านงไม่ใช่บ้าน ชั้นเดียว เป็นบ้านสองชั้นซึ่ง ตรงหน้าต่างที่ผมทำเปิดแง้มออกเหมือนหน้าต่างโบราณน่ะ เอ่อ มันอยู่ด้านข้างซึ่งไม่มีระเบียงไม่มีที่ยืน ถ้าคนจะปีนขึ้นหาหาป้านงเนี่ยต้องใช้บันได นะไม่เป็นบันไดแบบ ที่เราใช้อยู่ก็ต้องเป็นบันไดลิงนะถึงจะปีนขึ้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ป้านงจะนอนเปิดหน้าต่างได้หรือเปล่านะครับผมตอบตรงนี้เลยว่าได้นะทุกท่านนะครับ คงไม่มีใครลงทุนเอาบันไดมาปีนนะทุกท่าน นะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบตลอดระยะเวลา เนี่ยสิบยี่สิบปี ไม่เคยมีใครปีนบ้านเข้ามาทั้งทั้งที่ไม่มีฝาไม่มี หน้าต่างไม่มีประตู นะครับไม่มีใครปีนขึ้นอันนี้เนี่ยมีประตูมีหน้าต่าง ผมรับประกันเลยนะ ไม่มีทางที่จะปีนขึ้น นะทุกท่าน คงไม่มีใครจังไรไปปีนขนาดนั้นหรอกทุกท่าน นะครับและอีกอย่าง FC หลายท่านเป็นห่วงอีก ห้องน้ำอยู่ไกลบ้านจังเลย นะครับ ต้องบอกเอาไว้ตรงนี้เลยนะทุกท่านว่า บ้านของปา ไม่ไม่ใช่แค่บ้านของป้านง ในหมู่บ้านแถวบ้านผมเนี่ยแถวแถวบ้านผมเนี่ย ชาวบ้านแต่ละหลังเนี่ยจะทำห้องน้ำลักษณะเหมือนกันหมดก็คือไม่มีใครทำห้องน้ำอยู่ติดกับบ้าน นะครับ FC ไปไปถามดูได้เลยไปดูบ้านของพี่บ่าว ไปดูบ้านของพี่สะใภ้ของพี่บ่าวบ้านของสองตายาย บ้านบ้านอื่นๆนะครับในหมู่บ้านผมเนี่ยในเขตตัวอำเภอกุสุมานเนี่ย น้อยมาก ที่จะมีห้องน้ำอยู่ติดกับตัวบ้าน ยกเว้นพื้นที่ของเขาจำกัด ถ้าพื้นที่จำกัดเขาจำเป็นต้องทำห้องน้ำในในใกล้กับบ้าน แต่ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาทั่วไปที่เขามีที่เยอะนะเขาจะไม่ทำห้องน้ำติดกับตัวบ้านหนึ่ง ความเชื่อ สอง นะครับเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรเขาไม่ค่อยนิยมทำห้องน้ำติดกับตัวบ้านจะไม่เหมือน สมัยใหม่แบบผมนะผมเนี่ยเป็นคนสมัยใหม่ นะครับผมจะทำห้องน้ำอยู่ในบ้านสะดวก นะครับและก็ความเชื่อผมเนี่ยก็เชื่ออยู่แต่ แต่ไม่ได้เชื่อแบบงมงายมากขนาดนั้น นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยชอบสะดวก แต่ชาวบ้านหลายๆคนเนี่ย ความเชื่อเป็นหลักความสะดวกรองลงมานะครับเพราะฉะนั้น FC จะเอาความคิดของตัวเองเนี่ย ไปเปลี่ยนชาวบ้านเนี่ยมันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นบ้านป้านงเนี่ยจำเป็นต้องมีห้องน้ำที่ห่างจากตัวบ้านเพราะว่าเรื่องเป็นความเชื่อของเขานะไม่งั้นเขาก็ทำใกล้บ้านตั้งแต่ทีแรกแล้วล่ะถ้าเขาจะเอาสะดวกนะ เออเพราะฉะนั้นเราจะแบบอย่าไปเปลี่ยนความเชื่อเขาเลย นะเรามีหน้าที่ซ่อมแซมก็ซ่อมแซมไปท่าน เออหน้าต่างนะครับ อันนี้ผม บ้านแถวบ้านผมเนี่ยหน้าต่างเขาจะเป็นเหมือนกันหมดอันนี้ อันนี้เป็นบ้านสองชั้นนะท่าน อันนี้เป็นบ้าน อ่า บ้านอาผมเองนะท่านนี่ เห็นไหม FC ดูนะ เห็นไหม อันนี้คือหน้าต่าง ถามว่าจะมีคนปีนขึ้นไปได้ไหมหน้าต่างข้างบน ร้อยวันพันปีไม่เคยมีใครปีนเลย นะท่าน เออใครจะบ้าเอาบันไดไปปีน นะครับ ต่อให้มีโจรมามันก็ไม่ปีนมันก็ไม่โง่ที่จะปีนหรอก เพราะกว่ามันจะหาบันไดมาได้คนก็เห็นกันพอดี เออ นะสู้งัดประตูเข้าดีกว่า เออเห็นไหม FC หน้าต่างแถวบ้านผมก็ไม่มีเหล็กดัดนะ FC เนี่ยอยากให้ผมเนี่ยไปทำเหล็กดัดใส่มากเลยบ้านของป้านงเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยไปทำหน้าต่างให้แบบ เป็นมีตะข่ายมีลวดคือมัน เราอย่าเอาความคิดของคนในเมืองเนี่ยมาเปรียบเทียบกับคนต่างจังหวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์นะท่าน หน้าต่างแบบนี้เนี่ยบ้านสองชั้นเนี่ย แถวบ้านผมเนี่ยเขา นิยม นะ ทำแบบนี้เนี่ยท่านไม่มีลูกกรงถ้าเป็นหน้าต่างแบบนี้นะจะไม่มีลูกกรงเพราะมันอยู่ชั้นสอง แต่ถ้าเป็นชั้นหนึ่งเหมือนบ้านของพ่อนิด อันนั้นน่ะสมควรที่จะมีลูกกรงนะครับเพราะว่ามันมันไม่ต้องใช้บันไดในการปีนมันสามารถปีนได้เลย แต่ว่าบ้านของป้านงเนี่ย FC บอกว่า ไม่ต้องใช้บันไดหรอก แค่เอื้อมมือก็ถึงแล้วหน้าต่างมันสูงนะท่านจะเอื้อมมือยังไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยสูงอย่างเงี้ย นะผมถามหน่อยจะเอื้อมมือยังไงกระโดดมันก็ไม่ถึง นะเฉพาะตัว พื้นบ้านนะเฉพาะตัวพื้นบ้านของป้านงเนี่ยเลยหัวนะประมาณนี้แหละ ตัวพื้นบ้านของป้านงเนี่ยประมาณเลยหัวไปนิดนึง ส่วนหน้าต่างเนี่ย ถ้าเรายืนจากพื้นเนี่ยหน้าต่างมันจะอยู่ประมาณนี้ หน้าต่างของป้านงนะ จะอยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสูงเนี่ยกระโดดยังไงก็ไม่ถึง นอกจากคนสูงสามเมตรนะถึง ถ้ามีมีคนตัวสูงสามเมตรอะถึง นะแต่ถ้าสูงร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ เท่านี้ มันไม่ถึงหรอกท่านกระโดดก็ไม่ถึง นะ เออเดี๋ยวผมจะไปที่หน้างานเดี๋ยวผมลองกระโดดให้ดู นะครับอ่ะ FC มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว FC อยากให้ผมไปตัดต้นไม้อยู่ตรงห้องน้ำด้วยใช่ไหมเดี๋ยวต้องถามป้านงนะท่านคือต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยเราต้องถามป้านงว่าแกจะตัดประสงค์จะตัดไหมอันเนี้ยแกประสงค์จะตัดดอกต้นดอกแครเมื่อวานผมตัดให้แล้วแกอยากอยากจะตัดต้นงิ้ว นะผมก็ตัดให้แต่ว่ายังไม่เสร็จ นะการตัดต้นไม้มันไม่ใช่ตัดง่ายๆนะตัดยังไงไม่ให้มันล้มทับบ้านนี่แหละคือปัญหา นะครับทุกท่าน เออเพราะฉะนั้นเนี่ย FC อยากให้ตัดตรงห้องน้ำต้องถามป้านงก่อนว่าป้านงอยากตัดไหมถ้าแกไม่ตัดเราก็ไม่ตัด อืม แล้วก็ FC อยากให้ผมเสริมตรงไหน นะครับ คอมเมนต์มาบอกนะแต่ หน้าต่าง จะไม่เสริมนะทุกท่านหน้าต่างจะไม่มีกรงเหล็กนะ เออหน้าต่างจะไม่มีกรงเหล็กอันนี้คือผมพิจารณาตามหน้างาน ตามความสมควรตามเหตุและผลมันไม่มีใครเอาบันไดมาปีนเด็ดขาด นะครับผมรับประกันเลย ถ้ามีคนเอาเอาบันไดมาปีนบ้านป้านงเนี่ย แกขโมยของหรือว่า ปีนเข้าได้เนี่ย ผมรับประกันได้นะมาเอาค่าเสียหายกับผมได้เลย นะท่านเออ เอา เพราะฉะนั้นเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีใครปีนแน่นอน นะท่าน เวลาแกไปเลี้ยงควายตอนกลางวันแกก็ปิดแล้วก็ล็อกเอาไว้ตอนกลางคืนแกอยากเปิดก็เปิด ถ้าแกไม่ไม่เปิดหน้าต่างตัวนั้นแกก็เปิดบานสไลด์ที่เราจะทำให้ ก็ได้นะก็แล้วแต่แกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ตามนั้นแหละทุกท่าน เออ ฮะ โอเค ประมาณนี้ FC เพิ่มเติมตรงไหนบอกผมได้นะ นะยกเว้นหน้าต่างนะหน้าต่างเนี่ยไม่ต้องบอกว่าให้ต้องใส่เด็กเหล็กดัดนะต้องต้องอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมไม่ทำบานสไลด์หมดเลย หน้าต่างด้านข้างเนี่ยสาเหตุที่ผมไม่ทำบานสไลด์เนี่ยก็เป็นเพราะว่า มันไม่มีใครปีนบานสไลด์เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆลูกกรง นะครับบานสไลด์มันจะเป็นคล้ายๆลูกกรงมันป้องกันคนปีนได้แต่ด้านข้างเนี่ยผมออกแบบมาไม่ได้ทำบานสไลด์ตั้งแต่ทีแรกนะผมทำแบบประตูค้ำเหมือนโบราณ นะครับ เออประตูค้ำเนี่ยเวลาลมมามันก็จะไม่กระพือนะท่านเพราะผมจะทำตัวล็อกเอาไว้ นะครับเออ เอาง่ายๆมันมันงบซ่อมแซมเนี่ยจะเอาให้มันเป๊ะเหมือนบ้านของพ่อนิดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ทุกท่านหนึ่งก็คือโครงสร้างบ้านแกไม่ได้ นะครับโครงสร้างบ้านแกไม่ได้เห็นไหมล่ะเรายิงไม้ฝาเนี่ยมันจะเลื้อยเป็นงูอยู่มันก็เอาตามโครงสร้างอะไรสองคือเราเอาไม้ตีเนี่ย จะเอาเหล็กก็ไม่ได้อีกถ้าเอาเหล็กทำมันก็ไม่ได้อีก นะครับโครงสร้างอะนะ เออเพราะฉะนั้นนี่ งบซ่อมแซมเอาแบบทูๆไถๆไม่จำเป็นต้อง FC แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเข้าใจ FC อยากให้ทำแบบดูดี นะแต่ ถามคนทำเนี่ยนะมันเป็นยังไงทุกท่าน นะการซ่อมแซมบ้านที่มันไม่ได้ฉากไม่ได้มุมไม่ได้ ระดับน้ำเนี่ยมันยากนะทุกท่านมันยาก ครับทำใหม่ง่ายกว่าอย่างที่ผมเคยบอกเลยเวลามีแบบบ้านแบบ ให้ผมไปซ่อมนะผมเสนอเลยทำใหม่ง่ายกว่า เพราะว่าซ่อมเนี่ยมัน ปวดหัวทุกท่าน เออ ซ่อมเนี่ยมันปวดหัวทำใหม่ง่ายกว่า นะครับเอาประมาณนี้นะใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกนะเดี๋ยวผมชีอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ไปลุยงานพี่น้องเอ้ย นะแล้วก็ ผมไปลุยงานแต่ละทีเนี่ยผมไม่ได้ไปช้านะท่านแต่ผมลงคลิปเนี่ยช้า นะครับเออกว่าจะได้ลงคลิปนะสิบโมงกว่า นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ย แปดโมงตรงนะท่านตอนนี้แปดโมงตรงเราก็อาบน้ำแล้วก็ออกเลย อาบน้ำก็ประมาณสักสิบกว่านาที นะสิบนาทีไม่เกินยี่สิบนาทีแล้วก็ออกจากบ้านประมาณนี้ประมาณแปดโมงกว่าๆนะครับเดินทางไปไปลุยงานก็ราวๆประมาณสี่สิบนาทีนะใช้เวลาเดินทางนะ เออประมาณนั้นนะท่านก็ไปถึงโน่นก็ประมาณแปดโมงนิดๆแปดโมงกว่าๆเกือบเก้าโมงนะเราไปถึงหน้างาน นะบางวันก็เก้าโมงนะท่าน แต่เรากว่าจะลงคลิปเนี่ยมันสิบโมงนะท่าน เออเพราะฉะนั้นนี่ FC ไม่ต้องห่วงว่าผมจะไปสายหรืออะไรเนาะมัน FC ท่องซะว่า เราเคลียร์ธุระที่บ้านให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยไปเพราะมันเป็นงานอาสามันไม่ใช่งานรับจ้าง นะไม่ใช่งานเหมา หรือ มีเจ้านายคอยบังคับนะท่านเราเป็นนายตัวเองนะ เออ เพราะนั้นงานอาสาเนี่ยคำว่าอาสาคือมันเราจะไปตอนไหนก็ได้นะท่าน นะครับเราจะไปตอนไหนก็ได้เนาะเหมือนพ่อนิดเหมือนทีมงานแหละจะมาช่วยหรือไม่มาช่วยเนี่ยก็ได้ แต่วันนี้พ่อนิดมีธุระนะครับ โมจิหยุดเรียน ไปหารับจ้างก็ไปได้ไม่บังคับกันนะครับแต่ถ้าว่างก็คือมาช่วย ได้นะฮะ โอเคเนาะประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าแล้วก็รีบไปก่อนเนาะสวัสดีครับ